เขาบอกว่า เพิ่งมัดเซรามูน
มันเส้นหยุ่มหัวน้อง
เออ
ทำไมมันยุ่งนะกันลูก
นั่นน่ะสิฉันก็อยากรู้เหมือนกันเอาเฮ้ยผมฟังนี้เอาใหม่แบ่งใหม่แบ่งใหม่แบ่งใหม่
ฮัลโหลค่ะพี่
ส้มโอ
ส้มโอลูกโตๆรสหวาน
อยู่อยู่ไหนคะเออช่วย
อะไรนะเขามีอะไรนะที่ที่เป็นคำขวัญ
นี่ก็คือนี่เก็บไม่หมดนะอยู่นี่อีกนะ
อ๋อจริงเหรอ
นี่ไง
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮีย
มันผมผมมันสั้นอ่ะเป็นดิถักเปียเนี่ยเป็นซุปได้อยู่
เป็นมันอะ
ฮะ
อยากให้ดูผลงาน
ไม่
Saintsup มากเลยอ่ะ
แต่
อยากอยากให้ใช้หวีมากเลยเฮีย
แต่มันสั้นเอาใส่วีก่อนก็แล้วกันเอาใหม่เอาใหม่ ไม่ไม่ได้สักทีหนึ่ง
นี่นางแบบของเรานะคะน้องเนปจูน
เด็กๆเฮียก็ทำให้หนูหนูจำได้ไหม
จำไม่ได้
หนูจำไม่ได้แล้วเหรอ เมื่อวานนั่งเถียงกับเฮียว่าเฮียไม่เคยอาบน้ำให้หนู ใช่ไหมหนูจำได้ยังว่าเฮียเคยอาบน้ำให้หนู
อ่า
อ๋อเฮียเจอกิฟแล้วกิฟ อ๋อขึ้นหมด
หนูไม่เด้งคลิปก่อนหนูดึงออกเลยหัวน้องเจ็บ
ทำไมอ่ะ เอาจริงเหรอ
มันต้องเด้งมันต้องเด้งคลิปก่อนมันคลิปเด้งอ่ะ
เอาจริงเหรอ หนูหนูเจ็บไหมลูกเฮียไม่เคยใช้กิฟแบบนี้เลยลูก หนูเจ็บไหม
อ่า
<laughs>
ไม่เจ็บอ่ะ
ฮะ
อาม่าก็เคยใช้กิฟแบบนี้นี่แหละ
เออ
อาม่าเคยถอดกิฟแบบนี้
อ๋อ
สรุปมาม่าบอกว่า ต้องทำแบบนี้อาม่าก็เลยเพิ่งรู้
อ่า
โอเค แล้วหนูเจ็บไหมตอนนั้นอ่ะ
ไม่นะ
อ่าทำไมเดี๋ยวนี้ผมหนูสั้นจังอะลูกเมื่อก่อนหนูไว้ผมยาวกว่านี้อีกนะ
หนูตัดอ่ะ
หนูตัดเองเหรอ
เปล่ามาม่า
อ๋อมามาตัดให้
คือหนูก็อยากไว้ผมยาวให้ยาวๆแต่ว่ามาม่าก็ตัดอ่ะ
เนี่ยมันสั้นอะมันพอมันสั้นแล้วมันแบบมันเก็บไม่ได้อะ ไม่เป็นไรหรอกเฮียเฮียว่าอย่างนี้ดีกว่า
อ่ะถอด <laughs> ยังไม่ถักเปียแล้วเหรอ
<laughs> ผมมันสั้นนะ
งั้นหนูเอาหวีรวบก็ได้งั้นหนูเอาเอาหวีรวบให้น้องหวีเออ
มันไม่เท่ากัน อย่างนี้ใช่ไหม
แล้วก็หวีไปใส่กำมืออ่าอย่างนั้นเลย
อาม่าก็ทำแบบนี้นะ
เอาจริงเหรอ
เออ
เฮียเหมือนอาม่าไหม
เออหนูขอลองถักเปียเองก่อนได้ไหมอ่ะ
เอาจริงเหรอ
หนูขอลองถักก่อนได้ไหม
อ่ะอ่ะลองดู
เนี่ย
อ่ะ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 
แป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งผมก่อน
อ่ะหนูลองถักเปียเองดูก่อน
เดี๋ยวหนูแบ่งผมก่อน อุ้ย
เนปจูนมีหวีไหมคะ
สีตรงนี้ มีค่ะ
อันนี้คือเราไม่มีฟิลเตอร์ใดๆทั้งสิ้น นี่จะใส่ฟิลเตอร์ให้หนูเองน่า สีมันดูช้าขึ้น
จะเอาวันนี้ไว้ตรงนี้ก่อน อันนี้ไว้ตรงนี้
นี่
โอ้ยจะต้องใช้ไม้เรียบ
โอ้โห แกงเนปจูน เนปจูนเฮียใส่ฟิลเตอร์กับหนูอยู่นะหนูรู้ตัวปะ
หา
ฮะ
ก็ไม่ต้องใส่ก็ใส่ไป
เฮ้ยหนูเป็นการ์ตูนเลยลูก หนูแต่งหน้าด้วยหนูรู้ปะดูปะ เนปจูนดูไหม
ค่อย
เห็นนะ นี่เนปจูนมันแต่งหน้าให้ด้วยเห็นไหม นี่นี่มันแต่งหน้าเฮียมันไม่แต่งหน้าให้หนูอะ
หา
แต่งหน้าเฮียไหม
มันแต่งหน้าเฮียเออแต่งหน้าหนูแต่งหน้าหนู เห็นไหม
แป๊บนึง
หนูเหมือนคนแต่งหน้าไหม
ฮะอันนี้เฮียกำลังไลฟ์อยู่เหรอ
ใช่ เฮียอะไรอยู่
อันนี้หนูก็เคยถักเปียนะ
เอาเหรอ
เออแต่หนูจะถักเปียเล็กๆหน่อย
เฮีย เล่นฟิลเตอร์เฮียกันดีกว่าลูกเฮียกดอะไรมานักก็ไม่รู้
เดี๋ยวหนูเอา
อันนี้เป็นแดกคิวล่าเนี่ยเขาทำให้เฮียเนี่ย
ฮะ ได้ได้
เห็นไหม
ได้เดี๋ยวหนูถักเปียสองข้าง
เออ หนูเหมือนแดกคิวล่าไหมลูกหนูตาแดงๆจะไว้ใจได้กาลูก
โอ้ยแป๊บหนึ่ง
นี่ฟิลเตอร์เฮียชอบฟิลเตอร์สวดมนต์ของเฮีย
ฮะ
ฟิลเตอร์สวดมนต์
สุดมนต์ เฮียเฮียชอบไลฟ์สดมนต์นี่
ใช่หนูก็สวดอยู่กับเฮียไงลูกใช่ไหม
อ๋อจริงลืมไปเลย
เออเออหนูลืมใช่ไหม มันมีอันนี้นะ
โอ้ อันนี้คืออันเดิมเหรอ
เฮ้ยนี่ไม่ขึ้นว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงเฮ้ย
เฮ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้โอเค เฮ้ยอันนี้ อันนี้เหมือนมันจะแต่งหน้าให้นะลูก
โอเค
น้อยๆ
หนูจะเอาเปียเล็กๆก่อน
เฮ้ยชวนเข้าสังกัดเร็วพี่เชน
ฮะเขาสังกัดเหรออะไรคือสังกัด
ชวนเนปจูนนี่แหละ
หา
อันนี้มีหนวดเลยนะใช่ไหม
ไม่
ไม่เห็นขึ้นอะไรเลย นี่นี่อันนี้มีหัวใจ หัวใจป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเห็นไหมลูก
โอ้
อันนี้เป็นสีตาลูก
นี่ลูกกระตา
เห็นไหมเป็นสีตาเฮ้ยฮะ
เปลี่ยนสีตา
มัน
เฮ้ย
ถ้ามันนั้นพี่จำไม่ผิดมันจะกดๆแล้วมันจะเปลี่ยนสีตาได้
แป๊บนึง
อันนี้มีหนวดนะ
เฮ้ยเนปจูนมีหนวดด้วยอ่ะ
ให้เฮียมีหนวดคนเดียว
เอาไหม ไม่เอาอ่ะ อันนี้อันนี้อันนี้
ฮะอันนี้อันเดิมเหรอ
นี่เปลี่ยนสีสีหัวเฮ้ยเปลี่ยนสีหัวได้ด้วยอะ
เฮ้ย เฮ้ยเปลี่ยนสีหัวได้ด้วย
เออ เออหัวหัวม่วงอะ
หัวม่วง
ชมพูเขียวไอ้เป็นโจ๊กเกอร์เคยดูโจ๊กเกอร์ป่ะคือแบทแมนป่ะ
เออหนูเคยดู
หนูรู้จักแบทแมนไหมลูก
แบทแมนรู้จัก
อ๋อ นี่สีฟ้านะอ่ะ
ไอรอนแมนสไปเดอร์แมน
เฮ้ยเป็นโดเรมอนเลย
เออโดเรมอนเลยเฮียเคยทำผมสีนี้ด้วยคาเชนพูดตลอดเวลาว่าเป็นโดเรมอน อันนี้ผมสีเทาลูก
อ่ะผมสีเทาเหมือนกำลังแก่เลย
อ่า ใช่เหมือนคนแก่เลยเอา มันไม่เปลี่ยนของหนูเอาแดงแดงไปแล้วเมื่อกี้แดงไม่ทันน้ำเงินลูกน้ำเงิน
น้ำเงินเหรอ
เออเห็นน้ำเงินไหม
แล้วต่อไปสีอะไรอ่ะ
กลับมาสีม่วงละอ่ะเมื่อกี้สีแดงของเราที่หายไป
สีม่วง อืม
เฮ้ยสีน้ำตาลเอ้ยมีอีกหลายสีนะมันมันสุ่มอยู่เหมือนกันนะ
อ๋อมันสุ่มเหรอ
อ่านี่สีแดงไหมสีแดงไหม
ไอเฮียเอากลับธรรมดาด้วยว่าหนูไม่รู้ว่าหนูทำได้ไหมอ่ะ
อย่างเงี้ยนะ
อันอันไหนคือธรรมดา
อันนี้ก็ธรรมดาอยู่นะแต่แค่มันใส่แบบเป็นฟิลเตอร์ฟิล์มฟิล์มหน่อย
ฟิลเตอร์ แบบ
เออหมดแล้วเนี่ยไม่มีอะไรให้ใช้เล่นแล้วเนี่ยใช่ไหมยังยังมีกวางเรนเดียร์อยู่เออ
เอ้ยเอ้ย หนูไม่เป็นกวาง
ยังไม่เป็นกวางเหรอ เออตัวอี ตัวอีบ่นแน่ๆเลย
คืออีโผล่มา
ผมเด็กสองคนนี้ เออ
เอ้ยหนูหนูเคยหนูเคยถักเปียได้แต่หนู
อ๋อ นั่นคือเขาซื้อกันแล้วใช่ไหม
เออไม่รู้ว่าหนูขอดูกระจกจริงๆหน่อย
อ๋อหนูมาดูอันนี้เหรอ
กระจกหน้ารถ
โอเค
เออ เออ
นี่อันนี้อันนี้อันนี้อะไรไม่รู้ ไม่มีอันนี้อันนี้มันผีเลย
อ่ะ
ใช่ไหม
เฮ้ยหนูจำได้นะตัวนั้นมันเหมือนอยู่ในการ์ตูนอะไรอันนึงน่ะ
ใช่มันมีการ์ตูนอยู่เรื่องหนึ่งลูก
มีมีเรื่องนึงอ่ะ
เก้งน้องอ่ะพี่
ที่
เออ
เฮียเสียง
ที่เหมือน หนูจำได้ว่ามันมีเอ้ยเอ้ย
หนูชอบไหม
เออก็ไม่รู้อ่ะเอ้ย
มามาแล้ว
เอ้ยถักเปียได้แต่ว่ามันยุ่งไปหน่อยอ่ะ
โอเค
เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เหมือนเฮียเลยเอาใหม่มาหลายรอบแล้วเนี่ย
เฮียถักเปียได้ เฮียถักได้ไหมน่าตกลง
หนูก็
มันสั้นเกินอ่ะแม่มันไม่ผมผมผมมันไม่เท่ากัน
หนูหนูค่ะหนูก็ถักได้แต่ว่ามันยุ่งอ่ะ
เออ โอเคฮะ ไปแล้วครับทุกคนขับรถต่อแล้วครับ บ๊ายบายครับ
สรุปเฮียถักไม่สำเร็จ
เออ